เดินทางมาถึงมวยคู่ที่สี่แล้วก็เป็นมวยคู่สำคัญครับเป็นมวยรอบเก๊กครูยาสตรีแพนเค้กครั้งที่สองเพชรโท ป.ฉลาดพบกับเพชรเมืองแพร่ อาหย่งยิม
ไปฟังประวัติของนักมวยทั้งคู่กันครับเริ่มจากทางด้านเพชรโท ป.ฉลาดครับ สมชาย พลน้อยครับสิบหกปีครับจากเขาฉกรรจ์สระแก้วครับ มีคุณชัดชัยพลน้อยเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ ผู้จัดการครับ ชกมาเจ็ดสิบหกครั้งชนะห้าสิบห้าแพ้สิบเก้าเสมอสองครับ สองฟอร์มหลังนี่มีแพ้น็อกซื่อสัตย์แปะมินบุรี ล่าสุดครับชนะเจนเชิงอพิริยะพิลโยครับ
ส่วนทางด้านของน้ำเงินครับ เพชรเมืองแพร่ อาหย่งยิมครับ นักชกจากตำบลสวนเขื่อนอำเภอเมืองจังหวัดแพร่อายุยี่สิบสี่ปี หัวหน้าคณะก็เฉลิมพลครับ ทีมงานของพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงให้การสนับสนุนสามฟอร์มหลังก็ชนะวุฒิชัยสิงห์บ้านสร้างชนะสิงห์ขาวสิทธิผู้พันตู่และมาแพ้ยอดเอาซินพอพลสิทธิ์นะครับเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งต้องเรียนพี่น้องแฟนหมัดมวยทั่วประเทศนะครับเพื่อความชัดเจนในมวยรอบเก๊กครูยาสตรีแพนเค้กนัดตัดเชือกซึ่งมวยคู่นี้นะครับทางด้านของเพชรโท ป.ฉลาดไม่สามารถทำน้ำหนักได้นะครับ ยังเกินอยู่หนึ่งปอนด์นิดๆนะครับทำให้เพชรเมืองแพร่ อาหย่งยิมนะครับ ก็เรียกว่าทะลุเข้าไปนัดชิงชนะเลิศเจอกับซื่อสัตย์แปะมินบุรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าผลการแข่งขันนัดนี้ก็สู้กันด้วยศักดิ์ศรีครับ นั่นหมายถึงว่าเพชรโทนี้จะได้เปรียบน้ำหนักทางด้านของเพชรเมืองแพร่เพชรเมืองแพร่นี่หนึ่งปอนด์นิดๆ
ครับ ครับแต่เรียกสรุปง่ายๆว่าเพชรโทนั้นตกรอบบนตาชั่งไปแล้วล่ะครับ ทำน้ำหนักไม่ได้ครับลดไม่ลงครับโอ้น่าเสียดายครับแต่ว่าวันนี้ด้วยศักดิ์ศรีแล้วครับแพ้ไม่ได้เหมือนกันครับ เพชรโท ป.ฉลาดน่าเสียดายเลยครับมวยจากเขาฉกรรจ์สระแก้ว
เด็กกำลังโตครับพี่แกะ
ครับยัง
หนึ่งปอนด์ครึ่งนะครับแจ้งพี่น้องแฟนมวยว่าหนึ่งปอนด์ครึ่งไม่สามารถทำได้แต่เพชรเมืองแพร่เองก็ต้องการ เดินหน้าสู่ชัยชนะแบบโกโก้แหละครับเพื่อนัดชิงครับ
ครับ อ่า เพชรเมืองแพร่อาหย่งยิมครับ มวยฟอร์มสดมาตลอดครับ มาสะดุดไฟล่าสุด ถือว่าชกนอกรอบครับ แต่ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดยอดเยี่ยมแล้วครับวันนั้นเจอยอดอัศวินพอบุญสิทธิ์
เพชรโทครับอายุสิบหกปีครับแต่ว่ารูปร่างนี่โอ้โห สูงยาวเหลือเกินครับ ปลายปีนี้ก็น่าจะทะลุครับ หนึ่งร้อยยี่สิบกว่านู่นแหละครับ
จริงๆรูปร่างก็ไม่ได้เปรียบเพชรเมืองแพร่เท่าไหร่นะ เพชรเมืองแพร่ดูรูปร่างสรีระก็สวยครับทำน้ำหนักได้ดีด้วยฮะ ซ้อมที่ค่ายอาหยงยิมอยู่สาทรซอยหนึ่งครับกรุงเทพมหานคร
อาหยงนี่ก็เป็นชาวจีนนะครับ แต่ว่าหลงไหลในเมืองไทย แล้วก็ชื่นชอบในมวยไทยเหลือเกินนะครับ
ก็มีนักมวยดังๆหลายคนครับ ที่มารวมพลังซ้อมอยู่ที่นี่ครับอาหยงยิม
รวมถึงวินัยเล็กพอรังสรรค์หรือว่า วินัยเล็กอาหยงยิมด้วยครับ
ครับ วันนี้นิ่งดีเหลือเกินครับ แพ้ชนะวันนี้ก็เข้าไปชิงชนะเลิศมวยรอบยาเกรกคูยาสตรีเป็นเค้กครั้งที่สองแน่นอนแล้วครับกับซื่อสัตย์แป๊ะมีนบุรี สำหรับเพชรเมืองแพร่กางเกงสีแดงคนนี้ครับ
ก็อาจจะเป็นคู่ชิงในฝันของแฟนมวยหลายคนครับ ซื่อสัตย์แปะมีนบุรีเจอกับเพชรเมืองแพร่อาหยงยิมครับ เจอกันแน่ครับรอบชิง
เพชรโทคนนี้นี่เป็นแฝดกับเพชรเอกนะครับ ส่วนเพชรเอกนี่ เป็นแฝดพี่น้ำหนักนี่ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยสิบปอนด์เลยครับ ส่วนเพชรโทนี่ก็เรียกว่าโอ้ใหญ่ขึ้นมาเยอะเลยทีเดียว พอปล่อยเวทขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเพชรโทนี้สามารถที่จะโชว์ฟอร์มได้ดีด้วยนะครับ จนทะลุเข้ามาถึงรอบนี้ครับ
เราย้ำแล้วครับวันอังคารที่สี่ตุลาคม มะรืนครับ ภาษาไทยบอกมะรืนนี่ครับ วันนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้วันจันทร์มะรืนนี่วันอังคารที่สี่ตุลาคม ผู้พันแอลของเราครับจัดมวยดีอีกแล้วครับเพชรเกียรติเพชรบวกทนายมิเชล เต็มอัตราศึกเลยทีเดียวกับยอดมวยแนวหน้าของเมืองไทยครับ ฤทธิเทวดากับชูเจริญอย่างนี้ครับ ก้าวหน้ากับหนึ่งล้านเล็กอย่างนี้ครับโอ้โหสีเสื้อดียี่ห้อดังเพชรมรกตคาใจกับมงคลเดชเล็กครับ ลุมพินีรามินทราครับสี่ตุลาคม
หนักเกินไป เอี้ยวเกินไป เกินเกินแบบนี้อาจทำให้คุณปวดข้อ เอ็นกล้ามเนื้อ ทั้งชนิดเฉียบพลันและเรื้อรัง ไดฟิลีนใช้ทาบรรเทาปวดและอักเสบของข้อเอ็นกล้ามเนื้อ ไดฟิลีน ตัวยาไดโคลฟีแนคอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แซ่บจี๊ดจ๊าดโดนใจ น้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพร ยิ่งชิมยิ่งใช่ ยิ่งรักน้องพรค่ะ
กว่าจะเป็นแชมป์ครับผมต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนเกษตรกรเหมือนกันครับต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนหาปุ๋ยดีๆมีคุณภาพมาดูแลพืชของเราครับผมรับประกันครับปุ๋ยยูเรียตานกปากห่างของเขาดีจริงๆครับไม่ได้โม้ครับ
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวมและช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
คมชัดลึกศึกมวยไทย
กลับมาชมมวยกันต่อนะครับช่วงนี้ขอมอบรางวัลให้แก่นักมวยที่แผลแตกในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนั่นคือหงทองลูกเจ้าพ่อโรงต้ม เย็บไปหกเข็มนะครับเข็มละห้าร้อยแอนซินแจกไปเลย สามพัน บาทนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณชอิ่มจันใบเล็กครับตัวแทนจากแอนซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องจุกเสียนแน่นผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาตั้งแต่เดิมนะครับนี่เป็น สามพัน บาทนะครับนี่ต้องบอกว่าเป็นความมันของเราใจครับทั้งหมดนี้เดี๋ยวไปชมกันในการชกมวยกันต่อนะครับเชิญครับ
ต้นตำรับเลยแหละครับแอนตาซินครับแต่เข็มละห้าร้อยครับและนอกจากนั้นศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับถ้าเกิดทำได้ชนะนักคู่ต่อสู้แต่ก้านคอเข่าลอยศอกกลับรับไป หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทครับขอบคุณแอนตาซินครับ
ตามกันต่อครับยกที่สองครับมวยคู่รอง ของการถ่ายทอดสดวันนี้ครับเพชรโท ป.ฉลาดกับเพชรเมืองแพร่ อาหย่งยิม ขยับเดินครับเพชรเมืองแพร่รุ่นพี่ครับ กระดูกการผ่านมวยนี่แข็งโป๊กแล้วครับ ส่วนเพชรโท เด็กกำลังสดกำลังห้าวครับ โตวันโตคืน โตจนลดน้ำหนักไม่ลงแล้วครับวันนี้ตกตาชั่งครับ เอาละครับโอ้โหหลุดแล้วโดนเลยครับแข้งขวาเต็มกลางหลัง
โอ้โห กาเตะเต็มเหนียวเหมือนกันครับมาซ้ายหน้าของเพชรเมืองแพร่ มวยจากอำเภอสวนเขื่อนครับ เมืองแพร่ครับ อยู่ทางเหนือตอนเหนือตอนต้นครับจังหวัดแพร่
ขวาไปขวาขึ้นครับ ซ้าย ซ้ายหน้า ขยับแล้วมาขวาครับเพชรโทได้ทั้งขวาได้ทั้งซ้ายครับเตะให้ดูครับ
เพชรโทเองก็ต้องไม่พลาดครับต้องไม่หลุด นี่ฮะตัดล่างไม่โดนแต่จังหวะโอ้โหก็ยังรักษาทรงไว้ได้หน่อยเพชรเมืองแพร่
เข็นแล้วกระโดดหวดแข้งตามเข้าไปครับ เพชรโทวันนี้นี่มานิ่งครับ ปล่อยให้รุ่นพี่ครับเพชรเมืองแพร่ขยับเดิน แข้งขวาติดบังซ้ายโต้ขึ้นมาครับเพชรโท
ขยับครับ เกมนี้ยังไม่เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังสาดอาวุธยาวๆกันอยู่ครับแต่ว่าก็ถือว่าออกกันไม่หยุดครับ
คู่นี้ถือว่าเป็นคู่แห่งศักดิ์ศรีที่ยอมกันไม่ได้ครับใช้คำนี้เลยครับ ศักดิ์ศรีที่ยอมกันไม่ได้นะครับโดยเฉพาะเพชรเมืองแพร่ จะเข้าไปชิงนี่ฟอร์มก็ต้องแจ่มแล้วครับวันนี้ฮะ ต้องการชัยชนะอย่างมากนะครับ เพื่อเข้าไปชิงยาเกรคูยาสตรีเพนเคครั้งที่สองครับมวยรอบ
ตอนนี้นี่ซื่อสัตย์แป๊ะมินบุรีครับนั่งดูอยู่หน้าจอทีวีครับดูฟอร์มครับ ดูฟอร์มคู่ชิงวันนี้ครับเพชรเมืองแพร่
แม่ครับแข้งมาคืนได้แข้ง คือถ้าเกิดแพ้ไปชิงนี่แม่มันก็มันยืดอกได้ไม่ถึงสามศอกนะครับ
อ่า
มันได้สองศอกครึ่งครับ
ครับ
ถ้าเกิดชนะเข้าชิงนี่มัน
โอ้
มันมันยืดได้เลยครับ
น่ามันแจ่มนี่ครับป้าเข้าไปซ้ายดีดดีเหลือเกินครับ จังหวะซ้ายนี่สร้างจังหวะในการ ออกแข้งวางแข้ง น้ำหนักได้ครับ นี่ขนาดซ้ายนี่เป็นขาที่ยืนขาหน้าครับ นักมวยที่เตะขาหน้าได้นี่ถือว่าเก่งมากครับมีพรสวรรค์ เป็นความสามารถเฉพาะตัวครับ
นี่ครับโอ้โหเตะแล้วพับคาไว้ครับป้องกันตัวเสร็จสับ เพชรโท ป.ฉลาด
คือเตะได้น้ำหนักต้องได้ครับ น้ำหนักของอาวุธที่ออก เนี่ยครับถีบซ้ายไปครับเพชรโทครับ เพชรเมืองแพร่เดินมาเจอขวาครับเตะส่งเข้ามุมไปจะได้ดื่มน้ำอร่อยอร่อย
เราซักเสื้อตัวนี้ด้วยผงซักฟอกเพียงอย่างเดียวถึง ห้า ครั้ง แต่คราบก็อาจยังอยู่ ใช้ Vanish ที่มีสูตรเฉพาะ ขจัดคราบตั้งแต่ครั้งแรกที่ซัก Vanish อีกระดับความสะอาด ผงซักฟอกเพียงอย่างเดียวอาจทำไม่ได้
ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวด ลดไข้ พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม ซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทำไมผมถึงใช้ Flawless Collection เพราะมีน้ำมันสกัดเย็นจากผิวมะกรูด ช่วยแก้ปัญหาผมขาดหลุดร่วงได้จริง ถ้าไม่เชื่อ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองดีกว่า ถ้าไม่ดีจริงผมไม่กล้าท้าหรอก Flawless Collection ครบสุดกล้า ท้าลอง
สปอร์ตทุกองศา Hilux Revo ที อาร์ ดี Sportivo ใหม่หนึบขึ้นอีกขั้น ด้วยนวัตกรรมช่วงล่าง ดี ซี เอส หนึบเร้าใจ สไตล์สปอร์ต ต้อง Hilux Revo ที อาร์ ดี Sportivo ใหม่
โรคกระเพาะอาหารใช้แอนตาซิน แอนตาซิน เป็นยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร ปวดท้อง ท้องอืดจุกเสียดแน่นใช้แอนตาซิน แอนตาซิน มีทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำ แอนตาซิน
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาครับคุณผู้ชมครับคมชัดลึกศึกมวยไทยนะครับสัปดาห์ที่แล้วนักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับ นั่นก็คือทางด้านของซื่อสัตย์แปะมินบุรีนะครับเรียนเชิญทางด้านของคุณพิทยาอัฐินะครับผู้อำนวยการฝ่ายโฆษณาบริษัทเนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับ มอบ ห้าพัน บาทนะครับให้กับซื่อสัตย์แปะมินบุรีวันนี้นี่มาดูฟอร์มคู่ชกในคู่ชิงถึงเวที และก็คู่เอกของรายการวันนี้ครับรถถังกับชาติชายครับก่อนชกรับไป หนึ่งหมื่น บาทแบ่งกันคนละ ห้าพัน บาทครับจากคมชัดลึกศึกมวยไทยครับ ไปที่ รถถังนะครับ แล้วก็มาที่ชาติชายครับเหงื่อไม่ต้องออกครับรับไปก่อนเลยจากคมชัดลึกศึกมวยไทยโดยคุณพิทยาอัฐินะครับแล้วก็ตามด้วยของพวงมาลัยเป็นกำลังใจครับ ให้กับคู่เอกของรายการวันนี้ครับ ได้ดูความมันความสนุกตื่นเต้นเร้าใจแน่นอนขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับในนามของคมชัดลึกศึกมวยไทยสำหรับทางด้านของท่านผู้อำนวยการฝ่ายโฆษณาพิทยาอัฐิครับตามต่อครับ
แต่ย้ำแล้วครับว่าสัปดาห์ที่จะถึงนี้ครับ แฟนพันธ์แท้ของ ศึกเกียรติเพชรแฟนพันธ์แท้ของเพชรเกียรติเพชร นำเสนอนำมวยดีมาให้พี่น้องได้ชมกันแล้ววันอังคารที่สี่เพชรเกียรติเพชรและวันศุกร์ที่เจ็ดกับศึกเกียรติเพชรครับเพชรเกียรติเพชรบวกทนายมิเชลและเกียรติเพชรบวกสิทธิ์หนุ่มน้อยครับวันอังคารที่สี่และวันศุกร์ที่เจ็ดตุลาคมนี้ครับ
ศุกร์ที่เจ็ดก็อย่าลืมนะครับพงศิริอัดกับราฟี่ครับคู่เอกของเกียรติเพชรบวกสิทธิ์หนุ่มน้อยแต่ตอนนี้ ตามต่อครับ
โอ้สงครามแข้งสงครามการดวลแข้งไปนะครับซ้ายหน้าของเพชรเมืองแพร่ โอ้โหเสียหลักครับเพชรเมืองแพร่
ไม่โดนอะไรครับเสียหลักล้มไปเองครับเพชรโท อ่าเพชรเมืองแท้ขยับเดินคู่ครับ สับขาหวดแข้งครับเพชรโทดูวงในครับ วงในใครแข็งแกร่งดูลูกจับ แหมตีกันไม่ถนัด
เพชรเมืองแพร่นี่ไอ้เข่าในนี่ก็ไม่ได้กลัวใครเหมือนกันครับ พยายามเดินเข้าหาครับเพชรเมืองแพร่เจอแข้งขวาของเพชรโทอ้าวขวามาไม่ถึงครับ เนี่ยครับเนี่ยครับเพชรโทสองแข้งสองกาดเอา
โอ้
อ่า โดนอะไรครับ
กลับมา
กรรมการธินกรณ พัทลุงครับไม่นับครับ
ไม่นับครับ
ไม่นับครับขอใหม่ครับขอใหม่ครับ
ชี้ ชี้ให้นักมวยเข้ามุม ขอไม้ข้างล่างหน่อย ไม่ไม่ไม่นู่นครับ เดี๋ยวฟังกรรมการธินกรครับว่าจะพูดยังไงครับ ครับกรรมการธินกรบอกว่าคู่นี้ไม่มีการตัดสินเนื่องจากฝ่ายแดงชกไม่สมศักดิ์ศรีครับนี่คือคำประกาศของกรรมการธินกรณพัทลุงชี้ขาดบนเวทีครับ ก็นั่นหมายความว่ามวยคู่นี้ ไม่มีผลแพ้ชนะนะครับไม่มีการตัดสินครับ
อ่ะเดี๋ยวดูกันชัดๆครับโดนอะไรครับทำไมนอนไวจัง อ่า เนี่ยครับ แข้งขวามาครับโดนต่อยขวาลำตัวครับ แล้วก็ลงไปนอนโอดโอยครับไอ้เจ็บจริงไม่เจ็บจริงไม่รู้แหละครับเพียงแต่ว่าต้องมีการสืบมีการเช็คกันต่อไปครับ เนี่ยครับแข้งขวาไปครับแม่ต่อยลูกนี้ก็
ก็
กรรมการก็อยู่ระยะนี้ก็ชัดเจนแหละครับ
ครับ เป็นการชกไม่สมศักดิ์ศรีครับใช้คำนี้ครับ